ค่ะ วันนี้ตัวแทนหน่วย EMS นะคะหรือหน่วยกู้ชีพนครินทร์นะคะมีความยินดีนะคะที่จะมาเล่าให้ฟังว่าเราทำอะไรไปบ้างในช่วงโควิดนะคะค่ะนะคะประเด็นในการพัฒนาของเราในรอบนี้นะคะก็คือเป็นประเด็นการท้าทายแล้วก็อยากทำให้งานที่เราทำเนี่ยมันได้คุณภาพและมันดีขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับสถิติการออกปฏิบัติการที่หน่วย EMS นะคะ180 รายต่อเดือนนะคะเฉลี่ยนะคะหรืออาจจะมี200บ้างแต่ว่าเราเฉลี่ยมาปี 2563 นะคะแล้วก็ refer ไปโรงพยาบาลขอนแก่น60 รายต่อเดือนนะคะเฉลี่ย2รายต่อวันนะคะแล้วก็ส่งกลับบ้าน30 รายนะคะ แล้วก็ส่งตรวจพิเศษนะคะ15 รายเมื่อมีโควิดเข้ามานะคะ มันทำให้เราเปลี่ยนแปลงนะคะว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนในจุดนี้นะคะ อันที่1เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาปี 2564 นะคะ เราออกรับส่งคนไข้โควิด 77 รายนะคะแล้วก็รับส่งกลับบ้านหรือไปโรงพยาบาลสนามเนี่ย12 ราย ชีวิตเราเปลี่ยนเลยนะคะเนื่องจากว่า เดิมเรารับคำสั่งจาก 1669 แต่เราเปลี่ยนมาจาก ญาติคนไข้โทรมาคนไข้โทรมาประชาชนที่เป็นโควิดโทรมาแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็การออกปฏิบัติการเปลี่ยนไป จากเราวิ่งขึ้นรถ5คน6คน เราเหลือแค่พกลกับพยาบาลนะคะแล้วก็ การป้องกันตัวเองต้องใส่ชุด PPE นะคะค่ารถพยาบาลก็แพงขึ้นนะคะในช่วงโควิด ประมาณ 4,200 นะคะ แล้วก็การประสานงานค่อนข้างเยอะนะคะชีวิตเราเลยเปลี่ยนพอมาถึงตอนนี้ทุกคนก็จะเริ่มงงว่าโควิดจะมายังไงนะคะ นะคะทำไมเราต้องพัฒนาเราออกไปรับคนไข้ โดยออกไปรับแล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลนะคะเป็นคนไข้สีเหลือง อุปกรณ์เราไม่เพียงพอ2รายนะคะ ไปแล้ว คนไข้ไม่พร้อมที่จะเข้ามาเนื่องจากว่ามีสุนัขบ้างมีเด็กมีผู้สูงอายุในบ้าน ก็ต้องกลับเข้ามาอีกนะคะซึ่งทำให้เปลืองน้ำมันลิตรละ35 บาทนะคะ รถ 2,500 ซีซี นะคะ หลังจากนั้น คนที่มาแอดมิดเราในช่วงแรกเป็นคนต่างจังหวัด เป็นคนมาจากกรุงเทพนะคะไม่รู้เส้นทางต้องใช้มอเตอร์แลนซ์ในการขับไปตามเอาในมหาลัย นะคะก็เลยทำให้ มีความคลาดเคลื่อนในเวลา admit นะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่คนที่ติดโควิดจะปกปิดข้อมูลนะคะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นผู้ป่วยแค่ไม่มีเหนื่อยหอบ เพียงแต่ติดเชื้อนะคะก็จะบอกว่ารุนแรง พอออกไปเป็นสีเขียวต้องกลับมาหาเตียงก่อน ต้องกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ คนไข้ตอนแรกเรา admit 14 วันเขาขนมาหมดเลยค่ะ กระเป๋าลากกะละมังตะกร้าซักผ้า นะคะเอามาหมดเลยนะคะ แล้วก็ ต่อมาเราก็เลยให้ข้อมูลว่าเอามาเฉพาะที่จำเป็นนะคะซึ่งเป็นข้อมูลที่คนไข้ควรจะได้แล้วระหว่างที่รอเตียง admit ถ้ามีอาการทรุดลงให้โทรหาเราได้เลยนะคะเราต้องแนะนำเขาด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็มากระทบกับงานประจำเรานะคะออกเหตุพร้อมกันโควิดกับคนไข้ทั่วไปนะคะ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ถูกกักตัว กระบวนการปฏิบัติงานมันค่อนข้างซับซ้อนมากขึ้นนะคะ และพยาบาล EMS กลัวโควิดไหมนะคะ เราก็เลยมา ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับโควิด กับพยาบาลเพื่อที่จะมีความพร้อมในการออกเหตุนะคะ ก็มีทั้งการคัดแยกคนไข้เป็นแดงเหลืองเขียว นะคะมีระเบียบปฏิบัติมีแนวทางการดูแลรับส่งนะคะจะ admit ตึกไหนอาการแบบนี้จะเข้าตรงไหนนะคะ อันนี้เราก็มา conference กับเจ้าหน้าที่เรานะคะ หลังจากนั้นขบวนการที่ปฏิบัติการณจุดเกิดเหตุ พยาบาลจะต้องดูแลคนไข้ตั้งแต่ทางเดินหายใจนะคะสภาพทั่วไปการหายใจการไหลเวียนซึ่งเป็นคนไข้ที่มีภาวะติด เชื้อโควิดนะคะเจ้าหน้าที่เองก็เสี่ยงถึงเกิดขบวนการ Triage Phone ขึ้นในโครงการแรกที่เราทำนะคะ นะคะแล้วกิจกรรมเสี่ยงสูงในบริเวณ ambulance แคบๆล่ะ เราจะต้องทำอะไรบ้างหรือป้องกันอย่างไรนะคะ suction clear airway ก็ลำบากนะคะคนไข้ไอเจ้าหน้าที่ก็ วิตกกังวลกลัวจะไม่ได้กลับบ้านแล้วนะคะก็เสี่ยงสูงนะคะ นะเวลากดหน้าอกปั๊มหัวใจคนไข้ อาจจะมีเสมหะกระเด็นออกมานะคะก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เรา ใช้คอเพาในการช่วยฟื้นคืนชีพนะคะ และการให้ออกซิเจนให้แบบไหนถึงจะ safe กับตัวเรานะคะ นะคะขบวนการที่เราไปส่งคนไข้ หรือไปรับคนไข้นะคะตั้งแต่ออกรถไปจนถึง กลับมาหาโรงพยาบาลนะคะ เราทำอะไรบ้างทั้งใช้กล้อง CCTV ดูคนไข้ทั้งใช้ไลน์ทั้งใช้โทรศัพท์นะคะติดต่อกันทุกอย่างนะคะซึ่งจะประมาณนี้นะคะวงรอบหนึ่งนะคะ ก็คือหลายขั้นตอนมากก่อนที่จะได้รับคนไข้โควิด เราก็เลยเอาปัญหาที่เกิดขึ้นในหน่วยงานเรา ว่าตั้งแต่เราออกไปรับคนไข้จนกลับเข้ามานี่เราเจออะไรบ้างในจุดนั้นๆนะคะ ก็เลยมาวิเคราะห์นะคะขั้นตอนที่1นะคะ เราต้องรับข้อมูลคนไข้ก่อนจากศูนย์ refer จากบ้านหรือจาก โรงพยาบาลสนามนะคะแล้วเกิดโครงการเป็น telephone triage เวลาพยาบาลโทรไปถามคนไข้ต้องถามว่าหายใจคล่องไหมมีโรคประจำตัวไหมเจ็บหน้าอกไหมวิงเวียนไหมนะคะ แล้วก็ระยะที่2นะคะ เรามาขั้นตอนการเตรียมการสื่อสารนะคะเราก็มาใช้โครงการ ISBAR ในการสื่อสารข้อมูลขบวนการคนไข้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นต้องใช้รถนะคะซึ่งเรามี ambulance อยู่5คัน เราก็เลยเอาคันหนึ่งแยกออกมาเป็นโควิดโดยตรง นะคะก็เกิดขบวนการ รถโควิดอีกโครงการหนึ่งนะคะ หลังจากนั้น ชุด PPE นะคะโรงพยาบาลเรามีชุดเพียงพอแต่ว่าสุภาพบุรุษในหน่วยเรามีหลายขนาดนะคะก็เกิดการค้นชุดเต็มห้องเลยเวลาออกนะคะ ต่อมานะคะ คนไข้หนักที่ไอนะคะต้องใช้แคปซูลเราก็เลยมีโครงการแคปซูลอีกโครงการหนึ่ง นะคะ หลังจากนั้น สถานการณ์โควิดเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆคนไข้ต้อง CPR มาจากข้างนอกก็เลยต้องใช้เครื่อง CPR Auto บนรถนะคะเพื่อที่จะลดคนสัมผัสกับคนไข้โควิดนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อมีการออกรับคนไข้นะคะ เรามีการสื่อสารคนไข้ช่องทางไหนบ้างนะคะตอนแรกเรา จะทำ LINE Official ด้วยนะคะตอนนั้นเราจะทำโครงการแต่ว่ามันอยู่ในละเอียดปลีกย่อยนะคะก็เลยเปลี่ยน จาก LINE มาเป็น เข้ามาหารถอีกเหมือนเดิมเนื่องจากว่าโรงพยาบาลบำราศนราดูรนะคะ ก็ออกระเบียบการทำความสะอาดรถ ambulance เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโควิดนะคะเราก็เลยได้โครงการที่7มานะคะ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยก็จะมีการบันทึกการคิดเงินนะคะ การจัดเก็บข้อมูลนะคะ อันนี้คือ7โครงการนะคะ วัตถุประสงค์ เพื่อที่จะมีแนวทางในการรับคนไข้แล้วก็คนไข้ปลอดภัย ค่ะ นะคะอันนี้คือโครงการ Triage Phone ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคัดแยกได้เป็นแดงเหลืองเขียวซึ่งจำนวนคนที่ออกไปจะไม่เท่ากันนะคะถ้าเป็นแดง full option มีแพทย์พยาบาลครบ จะ6คนอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นสีเหลืองอาจจะไปแค่3คนถ้าเป็นสีเขียวไปแค่พคลกับคนที่พาดูแลอยู่ข้างหลังคนเดียว ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ ISBAR ในการส่งข้อมูลกลับมานะคะ ซึ่งก็พบว่าเป็นรูปแบบที่มีการสื่อสารที่ชัดเจนนะคะคนที่รับสารมีการเตรียมตัวมีความพร้อมที่จะรับคนไข้นะคะ แล้วโครงการนี้นะคะที่ว่าเป็น สุภาพบุรุษในหน่วยเรานะคะทั้งหมด21คนนะคะหุ่นไม่เท่ากัน ก็เลยค้นหาเสื้อผ้าในการใส่ เวลาออกเหตุเราก็เลยทำเป็นแพ็กเกจให้นะคะชุด L X L นะคะแล้วก็เบอร์ L เบอร์ S นะคะ เขียนติดไว้เลยว่าเป็นเบอร์ไหนเขาก็ไปหยิบก็จบเลยนะคะไม่ต้องค้นนะคะ อันนี้เป็น แรปพลาสติก บุรถ ambulance นะคะเนื่องจากว่าเวลาคนไข้ไอแล้วก็มีเสมหะเราไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหน ถ้าใช้เป็น หลอดไฟที่มาฆ่าเชื้อมันไม่สามารถแทรกเข้าไปได้ในบริเวณที่อยู่ในรถนะคะก็เลยใช้พลาสติกหุ้ม เอาอุปกรณ์ที่สำคัญออกนะคะซึ่งเปลี่ยนทุก2สัปดาห์เนื่องจากว่าอากาศมันร้อนต้องใช้พลาสเตอร์ในการติดนะคะอันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งของน้องนะคะ ต่อมานะคะโครงการที่จอดรถ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะมีการ refer เข้ามานะคะทั้งรถเราออกเหตุในคนไข้ที่เป็นปุยแล้วก็เสี่ยงสูง เราก็เลยได้ใช้ทำที่จอดรถนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำกับรถกู้ชีพเบื้องต้นรถกู้ชีพไม่มีที่ทำความสะอาดรถเลยนะคะเขามาขอใช้ที่ศรีนครินทร์นะคะเราก็เลยแนะนำเข้าไปว่าเราต้องทำยังไงนะคะแล้วก็ดูแลรถกู้ชีพอื่นๆที่ refer คนไข้มาด้วยนะคะ นะคะอันนี้เป็นแคปซูลนะคะอันแรกพังไปแล้วนะคะอันนี้ซื้อใหม่แล้วเนื่องจากว่ามันไม่พอใช้นะคะเนื่องจากว่ามันมีปัญหาเรื่องซิปด้วยนะคะต้องให้มีเจ้าของโครงการเพื่อที่จะติดตามดูอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้เป็นการใช้เครื่อง Auto Pulse CPR นะคะ ซึ่งเบื้องต้นเราให้ในหน่วย สามารถใช้เครื่องได้ 100% รวมทั้งหัวหน้าด้วยนะคะ ต่อมาโควิดยังรุนแรงขึ้นมาอีกเราก็เลยขยายผลไปที่ cohort ward ในแผนกฉุกเฉินนะคะก็คือไป train ให้ทุกหน่วยงานนะคะ ค่ะในเรื่องของการเผยแพร่ผลงานนะคะเราก็มีโอกาสเผยแพร่ผลงาน ในหน่วยงานในแผนกนะคะในโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ในงานวิชาภาค Emergency Medicine ที่จัดให้พยาบาลทั่วประเทศนะคะ แล้วก็เผยแพร่ ทางซูมออนไลน์ให้กับประเทศลาวนะคะกับประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเราเป็นพูดภาษาไทยนะคะเนื่องจากญี่ปุ่นเขาจ้าง คนแปลจากประเทศลาวเองนะคะอันนี้คือซูมออนไลน์นะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เราใช้ใน โครงการของเรานะคะคือใช้ motor lance เพื่อที่จะออกไปรับคนไข้แล้วก็หาเส้นทางเนื่องจากว่า motor lance ใช้น้ำมัน ประมาณ300ต่อเดือนเครื่อง300ซีซีนะคะก็จะประหยัดไปอีกในส่วนหนึ่งนะคะ ค่ะอันนี้คือผลที่เราได้นะคะ ผลลัพธ์นะคะ ก็จะทำให้เกิดการประเมินอาการมีการเตรียมตัวของทีมนะคะแล้วก็คนไข้ไม่ทรุดในระหว่างที่นำส่งนะคะ มีความพึงพอใจในภาพรวมเนี่ย 94.66 นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ไม่มีติดเชื้อในระหว่างปฏิบัติงานนะคะแต่มีติดแต่ในสังคมนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างที่ 140 ถึง 160 กิโลนะคะที่เราไม่สามารถเอารถ ambulance ออกไปได้เราก็ไปยืมรถสองแถวที่โรงพยาบาลสนามนะคะเพื่อที่จะช่วยเอาคนไข้เข้ามานะคะ ค่ะปัจจัยแห่งความสำเร็จ ความร่วมมือจากคนในหน่วยงานนะคะแล้วก็ หัวหน้าแผนกนะคะหัวหน้าหอผู้ป่วยทุกท่านแล้วก็วอร์ดแต่ละวอร์ดที่รับคนไข้จากเรานะคะ แล้วก็ได้คำปรึกษาจาก อาจารย์ทุกท่านนะคะในภาควิชา EM ด้วยนะคะ ค่ะบทเรียนที่ได้รับนะคะ เราแบ่งย่อยการพัฒนาออกเป็นช่วงๆนะคะ มันทำให้แต่ละคนมีงานเป็นของตัวเองแต่เอางานมาต่อกันมันทำให้เกิดกระบวนการในการปฏิบัติงานที่มีสภาพคล่องดีขึ้นค่ะ แล้วก็การที่เราใช้โทรศัพท์ triage คนไข้มันทำให้เราใช้เทคโนโลยีในการที่จะให้ข้อมูลให้ความใส่ใจนะคะแล้วก็ในช่วงที่เขารอเขาจะมีความวิตกกังวลพอเขาโทรศัพท์มาหาเราความวิตกกังวลตัวนั้นก็จะลดลงนะคะมันเป็นการสร้างคุณค่าในเวลาสั้นๆนะคะแต่ทำให้ผู้ป่วยพึงพอใจนะคะ ค่ะหน่วยบริการการแพทย์ฉุกเฉิน ขอขอบพระคุณเวทีคุณภาพนะคะขอขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านและก็ท่านผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านค่ะที่ให้โอกาสเราได้มาเล่าให้ฟังในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคุณพรเพียรวชิราเจียรนนท์นะครับ